สวัสดีครับพี่น้อง มา ต้มแคมปาก ต้มน้ำปากเนี่ยสุดยอดเลย
อืมเมนู
น้ำน้ำซุป
เดี๋ยว
ความ
<coughs> เดี๋ยวไปทำต้มนะ
อืมเฮ็ดต้มอันนี้ลวกจิ้มเนาะ
ซุป ต้ม
ยี่
นี่คือต้ม อันนี้ก็น้ำจิ้ม
อันนี้แจวแจว
เจียว
แจว
ขาด
เย้
อืม
มาแม่พาเด็กน้อยมากินข้าว
อืม หอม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  น้ำ ปรุงรส เผ็ดจี๊ดจ๊าด ซิมึง กรุบบ่
โอ้
ยังไง กรุบกรุบดี
ตำยาก
very good
อืมสุดยอดครับผม
ครับ ก็
อันนี้ปรุงแล้วพี่น้องเอาแบบเผ็ดๆจักหน่อย
รสชาติตัวนี้
อือ พวนน่ะน้ำ
อืม
เจ้าเขาว่าไปยิบแล้ว
อืม
เหลือไว้จังหน่อย นี่หมดเฮ้ยดูสีสัน
ใส่เลย
ใส่ได้ปะ
อืม
ยกมาได้เด้เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง
ตักนั่นไงช้อน
เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง
เหรอ ตำมะละกอ มัน กับยำปาก
อ๋อใส่นี่เลย
อือดู
ช้อนข้าว
บ่ต้องปัด ทิมรถเลยลงเลย
ช้อนข้าวใส่สวด
เขาเจะบุญประเวทเด้อ
พี่ได้บุญพระเวท
บ้านไหน
บ้านหนองเท่า
เออ
ตรงปะนวนตำ
บ้านหนองคุณหนองเท่าแมนบัด
ตำสุบตำตรงปะนวนตำครับผม
บ้านแล้ววันที่เท่าไหร่ก่อน
บ้านเฮาประมาณสิบแปดสิบเก้านี่แหละ
ต้องยินมาตั้งหรอ
ทาน
แก้ว
จงทำไงอ่ะจง ทำไม่เป็น
นะฮะอ๋อไปนะครับ
อืมเทลงไปเลย นี่มันแสบน้ำน้ำปลาร้า
แซ่บน้ำน้ำปลาร้า
ผงนัว
แซ่บมาก
มักพริก
ว่าทาตำหุง
แซ่บมากของนัว
ใส่ไปเลยเยอะๆ
ใส่ ใส่ผงนัวสร้างมากเมื่อกี้
อืม มากกับพยานดอก
อย่าอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวหมด
อืมมันสิเบิดแค่นั้นล่ะ
เหลือแค่นี้ แบ่งเมนูอื่นเลยนะ
สร้างมาก
น้ำตาล
เวทมาไหม
เขี่ยเคี่ยหน่อยพ่อ
อืมเขียวเคี่ยวหน่อยนี่ สีสันจ้าจัน สีมัง
แซ่บ แซ่บ
นัว
มันก็ตัวไปอยู่หรอ
อืม
ไปอีกแล้ว
เออก็ผีอยู่ตรงเนาะไปดูที่สาวสมัยวะ
มันเป็นอันนั้นสูตรขวัญตัว
อืม
มันไปสูตรขวัญมาค่ะ
อยากให้อยากให้
บังบ่
อืมสุดยอดครับผม สีสัน
บังบ่
ไม่ไม่นะเออเต็มที่แล้วครับ
อืมบ่แซ่บผู้ใดสิแซ่บให้มัน
น้ำลายแตก
แซ่บหรือเสียบ
เออ
เราบอกพุ่งเสื้อตู้เย็นไว้เด้อค่ะตอนนั้น
เออ
ร้อนอะร้อนมาก
ชิมมั้ง เป็นไง
อืมพอแล้ว
เนาะ
เอาแล้ว
เนี่ย
ครับ
ขวดกินข้าวกันครับผม นี่ มา ไปไปกินข้าวนำกันครับผม อู้ตำหุงเนี่ย
แซ่
น
วันนี้
บ
ี่พี่น้อง ปะนวลตำบักยางสุดยอดครับผม ผู้ใดอยาก
ยำเลย
กินตำบักหุงฝีมือปะนวลมาหาเลยครับผมเดี๋ยวตำให้กินอันนี้
มาเด้อ
คนละร้อย
ต้ม น้องจงปรุงพิเศษ
อยากกินก็มาหา
แบบ แซ่บๆเลยพ่นอ่ะเอ้ยแคมปากเลยพี่น้องกรุบกรุบมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีผิดหวัง
มื้อนี้เปี้ยอยู่ดอกเจ้
อืมมื้อนี้เปียคัก
เป็นไงแซ่บ
มา แซ่บๆน้ำกันสุผู้สุคน แซ่บบ่น้องจง
อ่ะพ่อเวทดิ
อืมตับตัวนี้เต็มปากอยู่อะไร
เตี้ย
อร่อยไหม
เอาละครับ อร่อยมาก
เปรี้ยวอยู่มัน
มันอันนั้น
มันเป็นมันแล้วแต่ เนาะ แบบจงพูดนั่นแหละ
มื้อนั้นเฮาบ่ได้อันซอย
บัว
คือมันแก่
ต้มหมดเลยบ่
อืมแก
ต้มหมดเลยสิมันน่ะ เอาลงเลยบ่ได้ซอยสิ
อืม เดี๋ยวเราจะมาซอยถ้ามันเนี่ยแก่
ไว้เถ่า
น้ำมีบ่ล่ะน้ำ
งัวบ่แม่นควาย
เราเมื่อยบ่ได้ยินเสียง
กินมา
พารวย
แกนี่ไม่เชิงจะมานี่
พารวยหรือพาจน กัดไก่เขาเป็นประจำครับผม เขาคือ พาจนครับเขาไม่ได้ชื่อพารวยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ทำไมคุณไม่ไป กัดไก่เขาวันนี้ครับผม อากาศมันเย็น
วันนี้ไม่ได้กัด วันนี้
อากาศมันเย็นเหรอครับวันนี้
วันนี้ไม่ได้ไล่
อืม
มัน
ซึมซึมเลย แต่กันหนีมาหนีซึมเนาะ
มันติด
หืวันนี้คุณทำไมมาบ้านหยาได้ครับผม
สิบเก้าสิบเก้ามันติดสิบเก้า
ฮะ
บ่รวย
ฮะ มื้อนี้คือมาบ้านหยาได้
มื้อนี้บ่มีเพิ่นอยู่
ซุมือมึงคือบ่มา ฮะซุมือมึงคือบ่มา
เลยมาบ้านย่า
ฮะ
แม่นไปเต้นหน้าห้างเด้อ
บ่จักเดือนพี่น้องโตบ่ยังไง พ่อลูกพ่อลูกพ่อลูกคิดดู
จริงอ่ะ
หึ มากินข้าวนำกันพี่น้องสุผู้สุคน
อยู่ไหนก็ไม่ลืม ขาดสมอไฟเนาะวัน
บ่ได้เอาหม้อไฟมานำ ฮ้อนแล้ว
วันเย็นเย็น
อืม ปนวนบ่กินเว้ย
หมอห้างก็ไปใช่
เวลางัดทั้งงัดใช่ไหมไอ้หน้าห้างชอบร้องปีนี้มาลองกองแกงมั้ง
ฮะ
ปีนี้ก็เพลงมาลองกองแกง
มาลองแกล้งแล้ว
ปีแล้วงัดทั้งงัดใช่ไหม
เออ
ร้อน
ร้อนกระเป๋า เฮ้ย ที่มันกินอะไรเผ็ดที่มันกินอะไรร้อนๆอะ ฮะกุ๊บกับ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 นี่นี่มึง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 ก็กินฮ้อนครับผม
ใช่เหรอ อืม
โอ้มีมันเป่าโอ้โหเป่าดูวันนั้นมันอ๋อ เป็นแผลอยู่ในปากอยู่ กินโอวัลตินมาเฮ้ยคือเป็นแผลในปาก ฮะ เจ้ากินโอวัลตินมาเจ้าคือเป็นแผลในปาก <laughs>
อ่า
อันนี้ทำไมไม่ร้อนอันนั้นทำไมร้อนอ่ะ
อ๋อมันกระปงแล้ว
อยู่คนละขั้วกันนะ ขั้วโลกเหนือ ขั้วโลก นับเป็นอะไร
วันนั้นมาแกงหน่อไม้อร่อยจริง
อืม ทำไมอ่ะ
มาเด้อกินข้าวนำกันแซ่บๆครับผม พวกน้องบีปะนวล
ผักกระถินอ่อนพี่น้อง
อ่า
รสตำรสกรอบ
พวกปะนวลกับน้องบี กับอีพออีแม่แล้วกินข้าวแล้วแล้วไปงานบุญหมดแล้ว เหลือแต่
แล้วแต่คนหน้าตาดี
อ่าเหลือแต่คนหน้าตาดีกินข้าวสวย
<laughs>
อืมก็เลย
กินข้าวสาย
บ่ทันได้กิน กินข้าวไปกิน แนวจวดพร้อม เดี๋ยวยังสิไป เต้นหน้าฮ้านนำเขาเจ้า
จวดจวดพี่น้อง
อ่า
ผักอิหยังผักถินบ่
บอก
ครับผักกระถิน
ผักเกษตร
ผักแห้ง
มันถือผลแตกเห็นไหม
ยอดบักขาม ปนกบปนหยังนี่เว้ยต้มกบต้มหยังนี่พี่น้องสุดยอด
ฉันต้องได้ชิมอยู่
อืม ของดีแม่เราต้องได้กิน ฮะจง อะไรนะ
ของดีแม่เราไม่ได้กิน
อืม
เรากินก่อนแม่
อิ่มแล้วบ่ คืออิ่มเร็วเถอะ
หิวหลายอ่ะ กินน้อยๆ
อ่ะแซ่บๆนำกันพี่น้องสุผู้สุคนครับผมขอบคุณหลายๆติดตามครับผม แซ่บ สุดยอดมา ต้มไปเปื่อยข้าเดียวนะต้มนะจงนะ
ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยว
ใกล้นี้ตลอดนะ
อืม มื้อนั้นต้มแต่หมึกโดนเด้กับบ่เปียปานนี้เด้ พารวยกินข้าวยัง ฮะมึงกินข้าวยัง
ประตูสองตัวแล้วแล้ว
โอ้ยเหมือนปลาทูสองตัวเลยพี่น้อง นอนอย่างเดียวเมีย นอนอย่างเดียว รับรับ เดี๋ยวกวนเด้อครับ ขาบข้อเด้อครับขาบข้อผมมีว่างครับรุ่นนี้ กัดบ่ไปครับผม สายโหด ขอบคุณครับ ไปก่อนพารวย